จะเป็นตรงที่ตรง เอ็ม จี โฟร์ ซี เค ดี กับชุดแต่ง S Sporty สีส้มจะสวยขนาดไหนไปชมกัน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อุ๋ยอยู่กับเจ้า เอ็ม จี โฟร์ เอ็กซ์ ซี เค ดี นะคะ สีส้มตัวประกอบไทยนะคะ ราคาค่าตัวของน้องตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพอแต่งกับชุดแต่ง S Sporty แล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่ดีไซน์ของเขานะคะ จะดูหรูหรามากนะคะ ซึ่งจะเป็นสีที่เข้ากับตัวรถนะคะ จะเป็นตรงคีบตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านจะทำให้ หรูและก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่า ประกอบไทยนะคะที่จะได้เพิ่มเข้ามา จากตัวประกอบนอกนะคะ ก็คือจะเป็นกระจังหน้าแบบ Adaptive นะคะ อุ๋ยจะเปลี่ยนจากล้อ สิบเจ็ด ขอบเดิมนะคะ มาเป็น สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นสเปคยางของ คินโตะนะคะ สองสองห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ซึ่งจะแต่งด้วยล้อดำด้าน ซึ่งดูเข้ากับตัวชุดแต่งมากๆนะคะ ข้างตัวรถนะคะก็จะมีสติกเกอร์ติดให้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเลือกจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ แล้วมีสีให้เลือกคือเป็นสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้นะอ่าส่วนหลังคารุ่น X ของเรานะคะ จะเป็นหลังคาดำทูโทนนะคะ ซึ่งจะมีในรุ่น X แล้วก็ด้านข้างสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งก็จะประกอบด้วยสีดำด้านนะคะ เป็นยาวมาถึงนี่เลย เอกลักษณ์ส่วนตัวของเขาเลยก็คือสปอยเลอร์หลังนะคะ ที่ติดมากับตัวรถนะคะ รุ่น X นะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ ในทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับตัวประกอบไทยของเราเนาะแล้วก็มาในส่วนของไฟนะคะ ไฟท้ายรุ่น X เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบคาดยาวเลยนะคะ ในการขับกลางคืนนี่คือรู้แน่นอนว่าเป็น เอ็ม จี โฟร์ นะคะอ่าแล้วก็มาดูในส่วนของ ออปชันนะคะ ก็จะมีกล้อง นะคะ มีกล้องถอยกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ทั้ง สี่ จุดเลยนะคะ แล้วก็ของเราก็จะมีระบบ iSmart นะคะ ซึ่งสามารถเปิดแอร์รอได้นะคะ ถ้ารถลูกค้าไปตากแดดนี่สั่งเปิดแอร์รอได้เลยนะคะ เข้ามาในรถก็คือเย็นสบายเนาะสำหรับที่ใครที่ติดตั้งนะคะ ชุดแต่งนะคะ ก็จะได้เป็น สเกิร์ตหลังไปด้วยเนาะซึ่ง ชุดแต่งตัวนี้นะคะ จะเป็นชุดแต่งครอบแบบทั้งชิ้นเลยนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นดำด้านนะคะ เหมือน ข้างๆแล้วก็ด้านหน้านะคะ ซึ่งจะทำให้ดูสวยแล้วก็สปอร์ตมากๆเลย ชุดแต่งจัดเต็มล้อแม็กอย่างนี้ที่อุ๋ยเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถ โทรเข้ามาสอบถามอุ๋ยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า แปด หก สี่ สาม ตอนนี้จัดโปรใครสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะ เพจพรมุนีคาชาแนลนะคะ หรือ เอ็ม จี Pro Wow นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ